ประวัติและผลงาน นางสาวจิตนภา ไชยเทพา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ประวัติส่วนตัว นางสาวจิตนภา ไชยเทพา เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 ปัจจุบันอายุ 43 ปี 11 เดือน ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 13 บ้านนาข่า หมู่ที่ 1 ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษจากสถาบันราชภัฏสกลนคร ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย อบรมหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษา กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนปักกิ่งเจียนหัว สาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านการอบรมหลักสูตรแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยกวางสี สาธารณรัฐประชาชนจีน และหลักสูตรอบรมแลกเปลี่ยนบุคลากรลูกเสือ ที่เมืองซินซู่ นครไทเป ไต้หวัน ประวัติการรับราชการ บรรจุอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านหนองกุงโศกรัง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสของสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดขอนแก่น และได้สอบโอนในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนมัธยมหนองเขียด สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดขอนแก่น ดำรงตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนมัธยมหนองเขียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่น เขต 5 ตำแหน่งครูคศ2โรงเรียนนาข่าวิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ดำรงตำแหน่งครูคศ3โรงเรียนนาข่าวิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม และดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองบัวปิยนิมิตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ผลงานดีเด่นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับโล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย โล่รางวัลชนะเลิศสถานศึกษาดีเด่น ด้านความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ด้านภูมิทัศน์สะอาด และด้านการบริหารจัดการ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นำคณะครูและนักเรียนร่วมโครงการค่ายลูกเสือนานาชาติ จัดโดยประเทศออสเตรเลีย เป็นผู้แทนคณะลูกเสือไทยเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนบุคลากรทางลูกเสือ ณ ประเทศไต้หวัน และเป็นวิทยากรค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายวิชาการ ทั้งโรงเรียนในสังกัด และนอกสังกัด ร่วมเป็นวิทยากรงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติที่ประเทศเกาหลีใต้ ปีพุทธศักราช 2561 ผลงานวิจัยเพื่อพัฒนาโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม เรื่องการพัฒนาครูผู้สอนกิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม 2559 และการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน เพื่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ปี 2560 สวัสดีค่ะ